ส่วนเรื่องต่อมาเนี่ยเป็นอุบัติเหตุที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าคุณยายอายุเยอะแล้วด้วยค่ะถอยรถยนต์แล้วทีนี้ถอยไปถอยมามันไปเข้ากลางถนนทำให้มอเตอร์ไซค์ที่มาทางตรงเสียหลักจนสุดท้ายเนี่ยร่างกระเด็นข้ามฝั่งและถูกทับจนเสียชีวิตเลยนะคะไปดูภาพเหตุการณ์นี้กันค่ะเป็นวงจรปิดเนี่ยที่เกิดเหตุรถเก๋งสีเทากำลังถอยหลังนะคะดูตามวงกลมนี่เห็นเศษกระจัดกระจายไหมคะ
อันนั้นคือชนไปแล้ว
ชนไปแล้วค่ะ
โอ้
มอเตอร์ไซค์ก็ล้มถูกชนหนักก็คือคนขี่ร่างเนี่ยข้ามเกาะกลางถูกรถทับซ้ำ อันนี้อีกมุมหนึ่งนะคะ
อ๋อ โอ้นี่จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า
ว่ารถกำลังถอยนั่นคือรถคุณป้าเนี่ยแหละ
ใส่เกียร์อาถอยหลังเลย
แล้วถอยเนี่ยลักษณะตอนแรกก็เหมือนถอยปกติอะค่อยๆถอยใช่ไหมคนเวลาถอยต้องค่อยๆอยู่แล้วเนาะเพราะต้องดูข้างหลังไปด้วยแต่สักพักเหมือนพุ่งอะคือรถมันเร็วขึ้นอะคุณผู้ชมเนี่ยแหละก็เลยถึงบอกน่าจะเป็นการพลาดเหยียบคันเร่งอะนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนบางกรวยไซน้อยนะคะในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี
โอ้ มันพุ่งอ่ะ
ลงพื้นที่ตรวจสอบหน่อยเหตุการณ์นี้เนี่ยมีทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เสียหายไป5คัน มีผู้เสียชีวิต1รายค่ะคือคนขี่มอเตอร์ไซค์ชื่อว่านางวันเพ็ญอายุ45ปีมีคนเจ็บ3คนด้วยกันหนึ่งในนั้นก็คือคุณยายวัย75ซึ่งเป็นคนที่ขับเก๋งคันต้นเรื่องที่ว่าค่อยๆถอยน่ะนะคะ สอบถามเนี่ยทราบว่ารถเก๋งคันก่อเหตุเนี่ยขับรถมาที่คลินิกรักษาสัตว์ค่ะแต่ว่าติดรถอีกคันก็จอดไม่ได้ก็เรียกให้เขามาขยับตัวเองก็เลยต้องถอยหลังเพื่อให้เขาขยับรถนะตามวงจรปิดแล้วจังหวะนั้นคาดว่าสุนัขในรถของคุณป้าคงจะรบกวนหรือเปล่าเลยทำให้คุณป้าพุ่งถอยหลังออกไปกลางถนนคือมันพลาดทั้งในเรื่องของที่พุ่งเหยียบคันเร่งพลาดทั้งในเรื่องของทิศทางมันควรที่จะอยู่ริมทางอะค่ะแต่ลักษณะการถอยก็คือถอยเข้าไปกลางถนนเลยก็เลยทำให้รถมอเตอร์ไซค์ที่กำลังขับมาแล้วเขาก็ชิดซ้ายมาตามทางเนี่ยนะคะเกิดอุบัติเหตุขึ้นรวมถึงรถยนต์คันอื่นๆก็ไม่ทันได้หลบด้วย หนึ่งในผู้เสียหายค่ะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังขับรถไปส่งเพื่อนพอมาถึงที่เกิดเหตุ เห็นรถคันก่อเหตุถอยออกมาทีแรกเนี่ยค่อยๆถอยก็คิดว่าเอ๊ะเขาจะกลับรถหรือเปล่าเพราะว่าทำไมถอยมากลางถนนน่ะไม่ได้ถอยอยู่ริมถนนถนนมี3เลนแต่สักพักเหมือนว่าเขาเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกผิดหรือเปล่าเพราะจู่ๆรถก็พุ่งออกมาอย่างเร็วเลยค่ะพอตัดสินใจจะหลบมันก็หลบไม่ทันเลยชนเขาเต็มๆเลยค่ะ
อืม
คือตอนแรกผมนึกว่าเขาอะถอยอะจะกลับรถเพื่อจะไปทางนี้ใช่ไหมฮะ
ชนขอบ อ่า อ่า
แล้วอยู่เร่งมาสามเลนนะฮะ
ครับ
ว่ามันยังไงก็พ้นถูกไหมฮะติดต่อก็พ้นแล้ว
อ่า
ปรากฏว่าเขาอะพุ่งมาเลยฮะอยู่ก็พุ่งมาเลยฮะ
พุ่งชนแถบซ้ายเลย
พุ่งเข้ามาชนเลยอะพุ่งมาชนเลยฮะ เนี่ยพี่ดูตรงนั่นเพราะก็เลยไม่รู้ว่าเขาเหยียบผิดหรือเปล่า
อ๋อ
ไปฟังอีกคันหนึ่งบ้างคนขับคันนี้เป็นคันที่อยู่เลนตรงข้ามแต่เป็นคันที่เขาไม่ได้ตั้งใจนะ
ครับ อา
ที่ทับร่างคนขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ
ทับซ้ำนะ
ใช่ค่ะนี่คือคุณรถนะคะอายุ44ปีบอกเพิ่งไปรับลูกที่โรงเรียนแล้วตอนนั้นน่ะพอมาถึงตรงนี้ทุกอย่างมันกระทันหันมากอะค่ะเห็นร่างของคนขี่มอเตอร์ไซค์กระเด็นลอยข้ามมาพยายามเบรกแล้วแต่ไม่ทันจริงๆค่ะ
ขี่ทุกวันนะคะ
แล้วมาถึงตรงนี้เขา
เขากระเด็นมาหน้ารถหนูเลยเพราะเบรกไม่ทันเพราะว่ารถมันติดมา
กลับมายัง อ๋อ
ทั้งสามเลนอยู่แล้ว แล้วก็มีรถ
อ่า
หน้าหนูเขาก็พ้นพอดีแต่มัน
ชนพอดี
กระเด็นกระเด็นคือชนปุ๊บกระเด็นกระเด็นมาหน้ารถหนูเลย
หน้ารถเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ก็เลยชนพอดีเลย
ใช่ค่ะ
คือเขาข้ามมาฝั่งเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ ปึ้งแล้วก็กระเด็นมาหน้ารถเลยเพราะเบรกไม่ทันเพราะมันกระทันหันนะคะ
เบรกไม่ทันอยู่แล้ว
ก็คงจะต้องเอาผิดคุณยายนะคะ ที่ถอยรถออกมานะคะตำรวจก็รวบรวมหลักฐานตรวจสอบวงจรปิดรวมถึงสอบปากคำผู้เสียหายทั้งหมดนะคะ เพื่อดำเนินคดีกับคุณยายต่อไปค่ะ
ครับ